คุณแม่ตั้งครรภ์นอนท่าไหนที่จะสุขสบายแล้วก็ไม่กดทับลูก ท่านอนนะคะก็มีส่วนสำคัญมากๆสำหรับคุณแม่นะหากเรานอนในท่าที่สุขสบายนะคุณแม่ก็สุขสบายลูกในท้องก็สุขสบายแล้วก็ปลอดภัยดีแต่ก็มีคุณแม่ท้องหลายๆคนนะคะที่มีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าเรานอนนานไปนอนเยอะไปนอนไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราจะหลงไปนอนทับลูกในท้องหรือเปล่าทำให้รู้สึกกังวลนอนไม่ค่อยหลับไม่กล้านอนหลับยาวๆเพราะว่ากลัวนอนทับลูกทำให้คุณแม่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอได้แล้วก็ต้องนอนท่าไหนนะคะลูกของเราเนี่ยถึงจะปลอดภัยนะทำให้ลูกสุขสบายนะคะดิ้นดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรานอนในท่าตะแคงนะคะโดยเฉพาะในท่าตะแคงซ้ายลูกของเราเนี่ยค่ะจะมีการดิ้นดีตอดดีเพราะว่าการนอนตะแคงซ้ายนะคะมดลูกของเราที่ขยายใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปกดทับนะบริเวณเส้นเลือดที่นำเข้าหาหัวใจทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนะไปเลี้ยงมดลูกหรือว่าเลี้ยงทารกในครรภ์ได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยค่ะมีการหายใจที่ดีนะคะรับสารน้ำสารอาหารจาก เส้นเลือดของคุณแม่ได้ดีนั่นเองค่ะคราวนี้คุณแม่หลายท่านนะคะมีความกังวลมากๆเลยว่าเอ๊ะถ้าลูกดิ้นดีแบบนี้เสี่ยงต่อลูกที่จะขาดออกซิเจนไหมเราไปกดทับลูกหรือเปล่าทำให้ลูกของเราดิ้นดีดิ้นแรงอาจจะมีความกังวลใจซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะที่ว่านอนตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาแล้วลูกดิ้นดีทำให้ลูกของเรามีความเสี่ยงที่จะขาดออกซิเจนการที่ดิ้นดีก็แจ้งแล้วนะคะว่าจากการที่ลูกของเรารับสารน้ำสารอาหารนะคะเลือดไปเลี้ยงดีนั่นเองค่ะคราวนี้ท่านอนของคุณแม่นะคะท่าไหนที่สุขสบาย คุณแม่สามารถนอนท่าไหนก็ได้นะคะที่รู้สึกว่านอนแล้วเราสุขสบายเราหายใจสะดวกเราหายใจโล่ง เพียงแต่ว่าอย่าไปนอนท่านอนคว่ำกดทับมดลูกก็พอนะในช่วงที่ท้องอ่อนๆคุณแม่อาจจะนอนหงายก็ได้นะคะตะแคงซ้ายก็ได้หรือตะแคงขวาก็ได้นะไม่ได้จำกัดท่านอนเลยยกเว้นนอนคว่ำอย่างเดียวแค่นั้นเองแต่เมื่อคุณแม่ท้องขยายใหญ่ขึ้นเข้าสู่ไตรมาสที่3แนะนำว่าท่านอนที่ดีที่สุดนะก็คือนอนตะแคงซ้ายเพราะมดลูกที่ขยายใหญ่จะไม่ไปกดทับเส้นเลือดที่ เข้าหาหัวใจที่จะต้องไปหล่อเลี้ยงมดลูกหรือเลี้ยงทารกในครรภ์นั่นเองค่ะแต่คุณแม่บางคนก็แจ้งว่านอนท่าเดียวตะแคงซ้ายนานๆก็ทำให้เราเมื่อยเราปวดสะโพกปวดซี่โครงได้คุณแม่ก็สามารถนอนตะแคงขวาได้นะคะไม่ใช่แค่ตะแคงซ้ายอย่างเดียวเห็นว่าตะแคงซ้ายดีที่สุดก็ตะแคงซ้ายตลอดคืนเลยอันนี้ก็ไม่ไหวนะน้ำหนักมากขึ้นมดลูกขยายใหญ่ขึ้นกดทับนะทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สุขสบายได้เพราะฉะนั้นท่าไหนที่ถูกสุขสบายนะคะลูกปลอดภัยกับตะแคงซ้าย หรือตะแคงขวาก็ได้นะคะ เอาให้ที่เราหายใจโล่ง ให้เราไม่วิตกกังวลในเรื่องของการนอนนะ แล้วคุณแม่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเรานอนแล้วเราจะไปกดทับลูก เพราะว่าทารกในครรภ์นะคะ มีเกราะหลากหลายชั้นเลยนะ อันแรกคือมดลูกเลยนะคะ กว่าจะผ่านถึงทารกในครรภ์ก็ต้องผ่านมดลูกก่อน เมื่อผ่านมดลูกก็ต้องผ่านถุงน้ำคร่ำนะ ถุงน้ำคร่ำก็ต้องผ่านน้ำคร่ำอีก ผ่านรกอีก เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงตัวทารกนะคะ คุณแม่มีหลายชั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการกระทบกระเทือนจากการนอนนะ หรือว่าไปกดทับลูกแต่อย่างไร ให้คุณแม่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอนในท่าที่สุขสบายนะ จะท่าไหนก็ได้ที่เรารู้สึกสุขสบายหายใจโล่ง ไม่ปวดเมื่อย ยกเว้นท่านอนคว่ำนั่นเองค่ะ